โอ้ยก็จะโอเคก็ โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีคนกันอีกเช่นเคยนะครับนี่คือในรายการสคริปต์แอลกันอีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับก็วันนี้ก็จะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Hungry Shark World นะครับผม โอเคครับวันนี้เป็น part ที่สิบสองเนาะก็มีตัวใหม่ก็เนี่ยตามที่เห็น ทำว่าทำไมผมถึงเล่นไปแล้ว ตอนนี้มันมีปัญหาตรงอัดนี่ครับ วันนี้จะมาเล่นเกมเออ <laughs> วันนี้จะมาเล่นตัว ชาวที่มีชื่อว่า Alpha Zombie Shark นะครับผมซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่ไม่ธรรมดาอีกตัวหนึ่งนะครับน่าจะเพราะว่า ลองเล่นแล้วเก่งมากนะ เวลก็ใกล้ตันแล้วด้วยแล้วก็เก่งกว่าตัวที่แล้วแน่นอน Ancient Megalodon มันแค่แบบ พี่กัดแรงไหมน้องมัน มันอ่อนไปเออแต่ตัวนี้เก่งกว่าแน่นอนนะมันเก่งไงครับเดี๋ยวอ่านความสามารถก่อนกัน ตัวนี้เนี่ย เป็นเป็นฉลามไซส์วิวัฒนาการแล้วนะครับซึ่งทำให้ฉลามศัตรูกลายเป็นซอมบี้นะเมื่อเรากัดนะครับผมแล้วก็สามารถกด skill เพื่อทำการ heal ให้กับตัวเองแล้วจะทำการไอ้ฉลามที่มันที่เรากัดมาเป็นพวกเนี่ย แบบว่าสลายไปแล้วจากตัวเรามันจะปล่อยเลเซอร์ออกมาซึ่งเลเซอร์ไปชนอะไรมันจะระเบิดนะครับประมาณนั้น น่าจะเล่นนี้ได้เลย อืมเล่นนี้ไปเลย เล่นสักรอบหนึ่งนะแล้วก็เราก็จะตัดตัดคลิปไปนะแล้วก็ค่อยเป็น part สิบสาม part นี้จะมาเล่นตัวนี้ให้ดูแบบสั้นๆนะฮะก็ไปไปดูเลย ตัวนี้มันไม่ธรรมดาจริงมันเก่งจริงตัวนี้ ผมไม่ถนัดกับการนั่งแบบนี้เลย ถนัดกับการนั่งอยู่หอมากเลยนี่ก็อยู่บ้านแล้วนะก็ ไม่มีอะไร ทำไมบูทมันแค่นั้นเองวะมันลดบูทกูอีกเหรอ ทำไมบูทมันเล็กแค่นั้นวะ ใช่วะทำไมบูทมันแค่นั้นเอง นะพอเรากัดฉลามเนี่ยมันจะว่ายเป็นเพื่อนเราครับว่ายเป็นเพื่อนเราเลยนะมันจะไม่ระเบิดหายไปเหมือน ฉันตกใจเฉยอืมพอเป็นวิวัฒนาการแล้วมันจะอยู่แบบอยู่ตามเราเลย อืมแล้วจะมีปุ่ม skill ให้กดเป็นรูปเอ่อรูปฮิวเนาะ แล้วก็ตอนนี้เรากัดกี่ตัวแล้วมันกัดสองตัวนะ มันกัดได้แค่สามตัวนะครับ จะได้กัดได้แค่สามตัวถ้าได้เรื่อยๆนี่คือแบบโคตรเจ๋ง เห็นอะไรกดนะครับ เนี่ย อาจจะมองยากนิดนึงครับแต่ว่า มันมันเวอร์มากครับไอตอนกดกด skill แล้วมันระเบิด ฮิวให้ตัวเองแล้วก็ระเบิด โอเคไม่ทันละให้ auto boost กูไปละ แล้วดูแม่งมาทำกู มันจะไม่ boost แบบทันทีแม่งสุ่ม ข้อดีก็คือมันไม่ต้องใช้หลอด boost ป่ะ ใช้เลือดแทน ไม่ลืมกดเลย บึ้มนะระเบิดดูดูดูบูทมันวะ โคตรโหดอาจจะมองไม่เห็นอะไรแต่แบบ แต่ถ้ากดไปมันระเบิดแบบระเบิดสามรอบครับถ้าเรามีสามตัว แม็กติดนะเรากดมันจะระเบิดตุ้มระเบิดปุ้มมันก็ระเบิดปุ้มมันก็ระเบิดปุ้มสามรอบ มันจะไม่ระเบิดทันทีเลยมันทำให้เรา ทำ damage ได้กว้างได้ range ไกลขึ้นนะครับ ปุ้มระเบิดไปเลย รู้หน้าที่จริง บูทแล้วกูเสียเลือดแม่งก็บูทเต็มที่เลยคนทุกที โอ้กดใช้เพจแล้วเห็นต้องงุนงิด อ่า แต่ก็งุนงิดเนี่ย ว่าจะเอาให้คุ้ม เออกลายเป็นไม่คุ้มแทน โอ้โห กูคือกูแก้มือนะ เออ มันลดเร็วมากเลยอะ ไม่ชินเลย ไม่เป็นไรเพชรกูเยอะ กูดูดิกูตายอะ ทำไมตัวมันโง่จังวะ เฮีย เหมือนยิ่งพูดมันแบบ มันยิ่งบอกว่าแบบตัวมันยิ่งกากอะเหมือนแบบยิ่งพูดยิ่งยุอะเออตัวแม่งกากก็กากวะ ไอ้เหี้ย กินให้ครบหมื่นตัว นี่มึง ไม่สน อ่า แม่งท้าทายกูเลย เล่น extension หมด แต่ถ้า extension หมดมันต้องเป็นด่านนี้ดิ เพราะอย่างหนึ่งจะเป็น apocalypse เก้าโอเคครับ เราจะมาท้าทายไอตัวส้นตีนนี่อีกรอบหนึ่ง มา เรามาเล่นรอบท้ายกันครับ มันบอกให้เล่นหมด extension ก็คือตรงเนี้ย มันบอกด้านไหนก็ได้ กูเล่นด่านแรก กูไม่เล่นด่านสองหรอกด่านแม่งอีกอันหนึ่งแม่งโคตรทุเรศอะอโพคาลิปอะ ไม่ไม่โหดเกินอะตัวผมเล่นตัวนี้ไม่ผ่านอะ สองรอบเลยคืนเพนไปตั้ง ยี่สิบกว่า สนามเยอะนั้น ถ้าเล่นตัวนี้นะแนะนำเล่นแมปอื่นที่ไม่ใช่อโพไม่ใช่อโพคาลิป ที่ไม่ใช่ไอ้นี่แก ที่ เอ่อที่น้ำแข็งครับอะไรนะ Arctic อะเออ Arctic Ocean อย่าไปเล่นนะตัวเนี้ย ที่เล่นไอ้ตัว zombie shark เฉยๆแม่งยังผมยังบ่นเลยว่าน้อยมากอะ หมายถึงว่าฉลามมันแทบไม่มีเลย มีอยู่กองเดียวข้างล่างกว่า จอแบบจอแบบสั่นแบบ ไม่เอาไว้ อ๋อกูโดนลดเลือดด้วยกูโดนลูกนี่ด้วยนี่หว่า มันฮิวคืนให้นี่หว่าเออจริง มันน่าจะปรับแบบให้มันฮิวคืนไปเลยเนาะ มันให้ผมสร้างพันธมิตรนี่หว่าไม่ใช่เล่นจบหรอ หรือว่าเล่นให้จบวะ หรือว่าสร้างไปเรื่อยๆ แล้วก็กัดให้มันลดเราเรื่อยๆอย่างงี้ป่ะ ไม่อยากให้กูเสียไปเล่น ผมว่ามันตามเวลาว่ะนั่นตอนนี้ประมาณครึ่งทางอะ อะไรอ่ะ คืออะไร อะไรวะพวกกูน่าจะ อมไว้แหละอม skill เนี่ย เลือดลดโคตรเร็วเลย เหมือนมีฉลามเราต้องใช้เลย ถ้ากูเลือดลดเร็วๆนี่คือกูกดเลยนะ เก็บไว้กดอะ แต่ต้องกดก่อนนะไม่งั้นเลือดหมดแล้วแม่งกดนี้ไม่ทันนะ นี่ฮะ จู่ๆก็ตายกูยังไม่ทันมองเลยจู่ๆแม่งไม่ได้ดูเลือดด้วยซ้ำเงี้ยจู่ๆเลือดหมดตายเลยงง ไม่ได้ลดไม่เร็วขนาดนั้น ไป แล้วแม่งกูลืมกด เพชรกูอีกแล้ว จบอยู่แล้วเนี่ย ไม่ทักหนาว ไม่ยอมอ่ะ ไม่ไม่ทัน โอ้ยเพชร ตัวทีฮะขนาดกดรัวแม่งเสียเพชรโคตรเยอะเลย เนี่ยเป็นไงแล้วเพชรกูไม่พอ โอเค ก็ประมาณนี้ นั่นแหละวะเนี่ยเป็น skin ได้เพชร นี่มาทำส้นตีนเหรอวะโอเคไม่เป็นไร ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเกม Hungry Shark World ใน part นี้นะ part ที่สิบ โอเค part ที่สิบสองก็จบไปเพียงเท่านี้กันนะสำหรับเกมนี้นะก็เดี๋ยวไว้เจอกัน part หน้านะว่ามีอะไรต่อ ตัวไหนลดก็จะเล่นตัวนั้นแบบรัดไปเลยครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ก็ ก็ตามครับการที่เล่นไปก็คือเดี๋ยวเล่นตัว บัสกับ Snappy ต่อใช่ปะ เออ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะเป็นแรงใจผมนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายผมสิ่งในทำรู้จะไม่กลับบ๊ายบายจ้า สวัสดีครับไปละ จุ๊บมั่ว